น้องเบลป้องกันเยอะ
ก็ก็โอ๊ยน้องเขาก็ค่อนข้างที่จะป้องกันตัวเองได้ดีเยี่ยม
ค่ะ
ผมอะจะเป็นคนที่น้องอาจจะจะจะเตือน
เออ
ว่าแบบพกแมสไปหรือเปล่ามาวันเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
เออ เออ
เป็นยังไงแบบเฮ้ยล้างไม้ล้างมือดูเขามีเจลให้อยู่แล้วแหละเขาก็มีแบบอะไรพวกเนี้ยก็ก็โอเคครับแล้วก็เราก็พยายามแบบนะดูดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะมันไม่น่ากลัวแต่ก็อย่าประมาท
เออ เออ อือ ๆ ๆ เออ
ป้องกันไว้ดีกว่า
อา
ก็ได้ลูกโป่ง
เออ
ก็น่ารักมากขอบคุณครับ
เออ
ยิ้มกว้างครับ ยิ้มกว้าง
<laughs>
ก็เซอร์ไพรส์ครับ เพราะว่าเขาไม่ไม่ได้บอกก่อน
เออ
ใช่ครับก็ลูกโป่งวางอยู่หน้าบ้าน ดีที่แบบเนาะเขาก็แบบเล็งเห็นถึงวันสำคัญน่ารักน่ารักต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนอะไรเงี้ย
เออ ค่ะ
คือคือด้วยความที่น้องเขาก็สไตล์นี้เขาจะเป็นคนแบบจุกจิกคิดถึงความรู้สึกอ่าแบบเป็นคนแบบน่ารักอ่ะ
อา จ้ะ
เขาเป็นแบบรักครอบครัวเขาจะรู้ว่าแบบมันต้องทำอะไรอะไรยังไงก็จะแบบเออแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเราก็เรียนรู้ไปคือทุกๆงานที่มีการรวมตัวกันเยอะๆเนี่ยผมว่าตอนนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมยิ่งช่วงนี้มันก็ต้องป้องกันไว้ก่อนดีกว่าเพราะมันก็ไม่ได้แบบต้องวิตกกังวลขนาดนั้นคือถ้าเราดูแลสุขภาพออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ผมว่าถ้าเราร่างกายแข็งแรงผมว่าเราก็มีภูมิต้านทานนะครับ
มันช่วยได้เยอะ เออ
ช่วยได้เยอะห่วงทุกๆคนมากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วบางทีมันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนาะก็ป้องกันแล้วก็มีการทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันแพร่กระจายอยู่แล้วแหละและผมเชื่อว่ามันก็ทำได้เพราะเนี่ยเราก็ต้องแบบเนาะช่วยกันดูแลตัวเอง
อืม อืม อือๆ อา ค่ะ
แบบคอยแบบล้างไม้ล้างมืออะไรอย่างงี้มีแอลกอฮอล์ล้างมือหรือว่าใส่แมสป้องกันยิ่ง
เออ เออ
มันมีทั้งนะมีทั้งเรื่องโรคมีทั้งเรื่องเชื้อไวรัสทั้งฝุ่นทั้งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพ
ค่ะ
ไม่มีใครอยากเป็นหรอกเนาะแต่บางทีมันมันติดโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยเราเราเราก็พอเรารู้สึกว่าเราเราเป็นไข้อะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องแบบอยู่บ้านหรือเปล่าหรือว่าลองปรึกษาดูว่าเราต้องทำยังไงหาหมอ
อืม อืม
ต้องดูแบบมันมีระยะเพาะตรงเพาะตัวอะไรเงี้ย
เออ
ตอนนี้ก็หลายๆคนเพื่อนๆผมก็หลายๆคนที่กลับมาจาก
ก็กัก
ประเทศที่แบบสุ่มเสี่ยงเงี้ย
ก็กักตัวเอง
ก็กักตัวเองอยู่ในบ้านจ้ะ
อา
อยู่ในบ้านไปจ้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เยอะเหมือนกันครับแต่ผมว่าก็ก็ดีครับเพราะว่ามันมันไม่ใช่การยกเลิกนะ
เออ ค่ะ เป็นการเลื่อน
บางอย่างถ้ายกเลิกได้ก็คือยกเลิกแล้วก็ใช้วิธีการทำอย่างอื่นเอาอาจจะเป็นการอัดคลิปหรือว่าสัมภาษณ์ออนไลน์แทนอะไรเงี้ยที่ที่ไม่ได้ไม่ได้ต้องออกไปไปไปเจอคนหมู่เยอะอะไรเงี้ยครับเป็นปีที่เราต้องต้องเข้มแข็งนะ
อา ออนไลน์แทน